ทุเรียนขมเพราะสิ่งนี้มีใครบ้างคะที่ไปซื้อทุเรียนในตลาดแล้วซื้อยกลูกมาแล้วพอเอากลับมาผ่าที่บ้านนะคะกลายเป็นว่าก็ดูปกตินะแต่ทำไมกินทุเรียนเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันขมๆมันแปลกๆถ้าเกิดว่าใครที่เจอทุเรียนกินแล้วขมเนี่ยหลักๆเลยก็จะเกิดมาจากการที่ทุเรียนลูกนั้นนะเป็นท็อปคือโอก็เคยทำคลิปไปหลายๆคลิปแล้วนะคะว่าทุเรียนท็อปก็คือทุเรียนที่เป็นโรคชนิดหนึ่งนะคะเกิดจากไฟทอปธอราค่ะบางทีเราอาจจะไม่ทันสังเกตเปลือกภายนอกก็ได้มันอาจจะเป็นหนามช้ำๆสีมันจะเข้มขึ้นนะคะถ้าเราทิ้งไว้นานๆจะลามเข้าไปจนถึงเนื้อของทุเรียนถ้าเป็นเยอะๆก็จะเละจะเน่ามันก็จะทานไม่ได้นะคะแต่ถ้ามันไม่ได้เป็นเยอะมากเนี่ยค่ะมันยังไม่ได้รู้สึกว่าเนื้อทุเรียนมันเปลี่ยนสีหรือเปลี่ยนรูปไปจากเดิมอะค่ะมันก็จะขมเหมือนกันเนื่องจากว่าตัวเนื้อเนี่ยมันอยู่ติดกับเปลือกอะค่ะเพราะฉะนั้นยังไงเนี่ยลูกนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นท็อปเมื่อไหร่คุณก็กินไม่ได้เหมือนกันเนื้อข้างในจะเละหรือไม่เละมันก็จะมีรสชาติขมค่ะยังไงก็ลองไปสังเกตทุเรียนที่คุณเลือกซื้อในตลาดดูนะคะถ้าใครที่ซื้อเป็นลูกมาทั้งเปลือกอะค่ะก็ขอให้เลือกดีๆดูให้รอบลูกก่อนนะคะว่ามีจุดที่มันเป็นรอยช้ำหรือหนามมันช้ำมากน้อยแค่ไหนหรือเปล่าถ้าไม่ช้ำก็คือซื้อได้แต่ถ้าเอาให้แน่ๆค่ะก็ซื้อแบบแกะแล้วอ่ะมันก็น่าจะดีกว่าเพราะว่าคุณจะได้เนื้อทุเรียนที่คุณชอบตามระดับความสุขที่คุณชอบเช่นกันค่ะแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ควีนโอ๋ Queen of Fruit ค่ะ